สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง BurovaHotChannel ในคลิปนี้เราจะมาแนะนำ 5 หนังซอมบี้โคตรมัน จะมีเรื่องไหนกันบ้าง ก่อนจะไปรับชม อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันที่เรื่องที่ 1 อย่าง Train to Busan ด่วนนรกซอมบี้คลั่ง ภาพยนตร์เกาหลีซอมบี้สุดมันที่ทำออกมาได้อย่างสนุกกับการเอาตัวรอดจากฝูงซอมบี้ที่มีความโหด ดิบ กัดกันเลือดสาด เป็นหนังอีกหนึ่งเรื่องที่ได้รับการตอบรับค่อนข้างดี และประสบความสำเร็จทางด้านรายได้ จนต้องมีภาคต่อออกมา ให้คนดูได้ลุ้นกันต่อว่า สุดท้ายแล้วหายนะที่เกิดขึ้นจะมีบทสรุปแบบไหน ก็มารอลุ้นรอดูกันต่อไปนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้ใครที่ยังไม่เคยดูก็ลองไปหามาดูกันนะครับ เรื่องที่ 2 World War Z มหาวิบัติสงคราม Z หนังซอมบี้ที่ทำออกมาได้อย่างลุ้นระทึก จะพาให้คนดูได้เห็นตั้งแต่การเริ่มต้นแพร่ระบาดของซอมบี้จนลุกลามไปทั่วโลกเกินกว่าจะควบคุม หนทางเดียวที่จะเอาชีวิตรอดจากมหาวิบัตินี้ก็คือ การค้นหาต้นตอสาเหตุและยารักษาเพื่อที่จะคงไว้ของเผ่าพันธุ์มนุษย์ ภาพยนตร์เรื่องนี้ยังได้คว้าตัวซุปเปอร์สตาร์อย่างแบรด พิตต์มาร่วมแสดง เรื่องราวจะสนุกมากแค่ไหน ก็ลองไปหามาดูกันนะครับกับ World War Z มหาวิบัติสงคราม Z
울렸느냐?
เรื่องที่ 3 rampant นครนรกซอมบี้คลั่ง อีกหนึ่งภาพยนตร์ซอมบี้ของเกาหลีที่ทำออกมาได้อย่างสนุกไม่แพ้หนังเรื่องอื่น จะมาในธีมย้อนยุคสมัยโชซอน ที่มีการแพร่ระบาดของซอมบี้เกิดขึ้น จนแทบจะกลายเป็นเมืองร้าง หนทางเดียวที่จะฟื้นฟูบ้านเมืองนั้นก็คือ ต้องขจัดพวกผีดิบให้ออกไปให้เสร็จสิ้น ภาพยนตร์จะทำออกมาได้ตื่นเต้นมากแค่ไหน สุดท้ายแล้วพวกผีดิบจะตายกันหมดหรือไม่ ก็ลองไปหามาดูกันนะครับ รับรองว่าจะทำให้คุณลุ้นจนแทบหยุดหายใจกันเลยทีเดียว มาต่อกันที่เรื่องที่ 4 I am legend ข้าคือตำนานพิฆาตมหากาฬ อีกหนึ่งหนังเก่าที่น่าดูในปี 2007 ที่จะเป็นการเล่าถึงเหตุการณ์หลังเกิดการแพร่ระบาดของซอมบี้สลับกับเหตุการณ์ก่อนเกิด โดยได้วิลสมิธมารับบทนำทั้งเมืองนั้นมีเขาอาศัยอยู่แค่คนเดียวกับสุนัขอีกหนึ่งตัว ที่ต้องอยู่เพื่อหาวัคซีนมารักษาผู้ติดเชื้อทั้งหมด ภาพยนตร์จะมีความสนุกมากแค่ไหน คอหนังซอมบี้ไม่ควรพลาดนะครับ สุดท้ายเรื่องที่ 5 ซอมบี้แลนด์ แก๊งซ่า ล่าซอมบี้ ภาพยนตร์ comedy สุดฮาของเหล่าผู้ล่าซอมบี้ที่มารวมตัวกันปกป้องกันและกันให้รอดพ้นจากภยันตรายต่างๆจากเจ้าผีดิบปนไปด้วยความเกรียนและความฮาที่ผสมผสานไว้ในเรื่องอย่างลงตัวหนังเรื่องนี้ทำออกมาแล้วถึง2ภาคสำหรับใครที่ยังไม่เคยดูก็ลองไปหามาดูกันนะครับกับซอมบี้แลนด์แก๊งซ่าล่าซอมบี้ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับกับหนังซอมบี้ทั้ง 5 เรื่องนี้ชอบเรื่องไหนหรือได้ดูเรื่องไหนกันมาบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับถ้าไม่อยากพลาดคอนเทนต์ดีๆที่เกี่ยวกับภาพยนตร์ไม่ว่าจะเป็นรีวิวตัวอย่างภาพยนตร์จัดอันดับรายได้หรือข่าวต่างๆที่เกี่ยวกับวงการภาพยนตร์ก็กด Subscribe เราไว้เลยนะครับเราจะมาอัปเดตให้ฟังกันตลอดกลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ